วิธีการเปิดใช้งาน EA 903 Pro Online หรือ G3A รุ่น Rack นะคะ วิธีที่ 1 เราจะทำการเสียบปลั๊กตัวเครื่อง UPS ของเราเข้ากับไฟบ้าน หลังจากเสียบปลั๊กนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะมีหน้าจอขึ้นมา รอสักครู่ และหน้าจอจะขึ้นว่าโหมด Bypass นะคะ สังเกตได้ว่าไฟสีเขียวจะกระพริบ ซึ่งโหมดนี้จะอยู่ในโหมดประมวลผลก่อนเปิดเครื่องการใช้งานค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 วิธีการเปิดเครื่องใช้งานนะคะ เราจะทำการกดปุ่มตรงกลางและปุ่มด้านขวานะคะ ที่เป็นคำว่า on ค้างไว้สักครู่ให้ขึ้นว่า on แล้วก็ปล่อย รอสักครู่เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไฟสีเขียวได้ทำการหยุดกระพริบ Output ขึ้นอยู่ที่ 220 และความถี่ที่ 50 ด้านล่างจะขึ้นว่า Line ซึ่งหมายความว่าเราสามารถต่อใช้งานได้นะคะ โดยสามารถทำการต่อโหลดที่เราต้องการใช้งานเข้ากับตัวเครื่องด้านหลังได้เลยค่ะ ส่วนวิธีที่ 3 นะคะ วิธีการปิดเครื่อง เราจะทำการกดปุ่ม Off และปุ่มกลางนะคะ ค้างไว้สักครู่ จะสังเกตเห็นได้ว่าหน้าจอด้านล่างจะขึ้นคำว่า Bypass และไฟสีเขียวจะกระพริบ ซึ่งในโหมดนี้นะคะ ถึงเราจะทำการปิดเครื่องแล้ว แต่เครื่องจะทำการจ่ายกระแสไฟฟ้าอยู่ แต่ไม่สามารถสำรองไฟนะคะ ถ้าเราต้องการให้หน้าจอดับนะคะ เราสามารถทำการถอดปลั๊กตัวเครื่องสำรองไฟกับไฟบ้านเราได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากทำการถอดปลั๊กแล้วทิ้งไว้ประมาณ 1 นาที หน้าจอของเราก็จะดับค่ะ